สวัสดีครับ คำศัพท์สงกรานต์ไทย ซึ่งประเพณีสงกรานต์ในแถบเอเชียเราเนี่ยก็มีหลายประเทศนะครับที่มีลักษณะคล้ายๆกัน มาดูคำศัพท์เทศกาลสงกรานต์ไทยนะครับ ก็คือ Thailand's Songkran Festival นะครับ เป็น Festival ก็คือเป็นเทศกาล คราวนี้เราก็จะมาดูคำศัพท์ในแต่ละคำนะครับ Festival Festival ก็แปลว่าเทศกาลหรือการฉลองนั่นเอง เช่น ลอยกระทง Festival หรือ Carnival Festival ที่ประเทศอิตาลีนะครับ Traditional Traditional ตามประเพณีดั้งเดิมหรือแปลว่าโบราณ เช่น local tradition local tradition แปลว่าวัฒนธรรมท้องถิ่นนะครับ ต่อไปเราก็จะมาดูประโยคตัวอย่างนะครับ Culture culture แปลว่าวัฒนธรรมที่มีค่านิยม ความเชื่อนะครับ Way of life way of life แปลว่าวิถีชีวิตนะครับ The students are studying Thai cultures. นักเรียนกำลังเรียนวิชาวัฒนธรรมไทยนะครับ Most important most important แปลว่าสำคัญมาก The traditional of Songkran in Thailand is most important. The traditional of Songkran in Thailand is most important. แปลว่าเทศกาลสงกรานต์ไทยมีความสำคัญมาก Annual festival annual festival แปลว่าเทศกาลประจำปี คือจัดทุกปีปีละครั้ง The Carnival of Venice is an annual festival. The Carnival of Venice is an annual festival. เทศกาลคาร์นิวัลจัดเป็นประจำทุกปีนะครับ Celebrate celebrate แปลว่าเฉลิมฉลอง ส่วน celebrated celebrated แปลว่ามีชื่อเสียงหรือเป็นที่รู้จัก Century century หมายถึงศตวรรษนะครับ สงกรานต์ is Thailand has been celebrated for century. สงกรานต์ in Thailand has been celebrated for century. สงกรานต์ของไทยนั้นได้มีการจัดเฉลิมฉลองมาเป็นศตวรรษแล้วนะครับ Derive from derive from แปลว่าได้รับจาก The Songkran is derived from ancient Sanskrit. The Songkran is derived from ancient Sanskrit แปลว่าคำว่าสงกรานต์นั้นได้รับมาจากภาษาสันสกฤตโบราณ Step into หรือ enter หรือ pass into แปลว่า ข้าม หรือเข้าหรือผ่าน In April, the sun leaves the sphere of Aries and enters that of Taurus. พระอาทิตย์เคลื่อนย้ายจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษในเดือนเมษายนนะครับ อันนี้ก็เป็นประโยคตัวอย่าง Describe describe แปลว่าอธิบายหรือบรรยาย What does the Songkran mean? What does the Songkran mean? Can you describe? Can you describe? แปลว่า สงกรานต์หมายถึงอะไร คุณอธิบายได้ไหม อันนี้ก็คือการใช้คำว่า describe นะครับ ในประโยคคำถาม Sphere sphere แปลว่าจักรวาลหรือสิ่งแวดล้อม Every star is a sphere. Every star is a sphere. ดาวทุกดวงเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาล หรือดาวทุกดวงก็คือจักรวาลนั่นเอง National holiday National holiday แปลว่าวันหยุดราชการนะครับ สงกรานต์ Day is a national holiday แปลว่าวันสงกรานต์เป็นวันหยุดราชการ ซึ่งโดยปกติก็จะหยุดประมาณ สาม วัน Bad luck bad luck แปลว่าสิ่งไม่ดีหรือเคราะห์ร้าย Most of Thai cleaning the house and the Buddha images to get rid of any bad luck. Most of Thai cleaning the house and the Buddha images to get rid of any bad luck. แปลว่าคนไทยส่วนมากจะทำความสะอาดบ้านพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคล Get rid of แปลว่ากำจัดนะครับ bad luck ก็สิ่งไม่ดี สรุปแล้วก็คือทำเพื่อความเป็นสิริมงคลนั่นเอง Previous year previous year ปีก่อนหน้านี้หรือปีกลายนะครับ We cleaning the bad luck from the previous year and ready them for the new year. อ่าผมผิดพลาดนิดหนึ่งตัว W นะครับต้องเป็นตัวพิมพ์ใหญ่ We cleaning the bad luck from the previous year and ready them for the new year ก็คือเราทำความสะอาดสิ่งไม่ดีจากปีที่ผ่านมานะครับ เพื่อเตรียมรับสิ่งดีๆในปีต่อไปนะครับ